เมืองแพร่มีเสน่ห์มากกว่าที่คิดอีกนะครับ
ต่อจะพาคุณผู้ชมเนี่ยออกมาที่นอกตัวเมืองเพื่อที่จะมาสูดอากาศดีๆแล้วก็บริสุทธิ์กัน
ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือธรรมชาติก็ตาม และชมวิวสวยๆกันที่เมืองแพร่นะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็ยังอยู่ที่จังหวัดแพร่กันอยู่เหมือนเดิมนะฮะแต่ต่อจะพาคุณผู้ชมเนี่ยออกมาที่นอกตัวเมืองเพื่อที่จะมาสูดอากาศดีๆแล้วก็บริสุทธิ์กันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
สำหรับสถานที่แรกที่เราจะไปนั่นก็คือวนอุทยานแพะเมืองผีนั่นเองครับ
อ่าตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วฮะเดี๋ยวจอดรถแป๊บนึงเดี๋ยวเรา เริ่มทริปกันเลย
ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ที่วนอุทยานแพะเมืองผีนะครับถ้าเราพูดถึงการเที่ยวธรรมชาติที่จังหวัดแพร่เนี่ยแพะเมืองผีเนี่ยถือว่าเป็นสถานที่อันดับต้นๆที่เราจะนึกถึงเลยนะครับคำว่าแพะเมืองผีหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าสถานที่แห่งนี้มีแพะเยอะหรือเปล่าแล้วก็มีผีด้วยไหมเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่เลยนะครับทางภาษาเหนือเนี่ยคำว่าแพะเนี่ยเขาหมายถึงป่าละเมาะนะครับส่วนคำว่าเมืองผีก็จะเป็นลักษณะของความเงียบเหงาของเมืองนั้นๆเพราะฉะนั้นแล้วคำว่าแพะเมืองผีนี่ก็หมายถึงป่าละเมาะที่เงียบเหงานั่นเองนะครับทำไมที่นี่เขาเกิดขึ้นมาได้ยังไงซึ่งแพะเมืองผีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นดินและหินในบริเวณวนอุทยานที่มีอายุราวๆไม่เกินสองล้านปีต่อมาได้เกิดการผุพังของชั้นหินและดินลงไปนะครับบางส่วนถึงแล้วครับสำหรับจุดถ่ายรูปเช็คอินของแพะเมืองผีนะครับที่เรียกได้ว่าข้างในเนี่ยถือว่าเป็นแกรนด์แคนยอนอีกที่หนึ่งของเมืองไทยเลยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับ ที่นี่นะครับดินและหินในบริเวณวนอุทยานแพะเมืองผีมีอายุราวๆไม่เกินสองล้านปีนะครับต่อมาได้เกิดการผุพังของชั้นหินและดินลงไปจากการเซาะของน้ำฝนนั่นเองจนทำให้เกิดเป็นเสาดินที่มีรูปร่างแตกต่างกันไปแบบนี้ครับ หลังจากที่เราไปถ่ายรูปเช็คอินของแพะเมืองผีที่บริเวณเมื่อสักครู่ที่เดินผ่านมาเนี่ยนะฮะถ้าเราเดินตามทางมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปอีกบริเวณหนึ่งที่สามารถเช็คอินได้เช่นเดียวกันแต่มันจะเป็นวิวทิวทัศน์อีกวิวหนึ่งเลยนะที่เราจะสามารถเห็นแพะเมืองผีได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปจุดนั้นกันเลยเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันสวยงามแค่ไหนครับเดี๋ยวตามต่อมาเลยฮะ คุณผู้ชมครับและจุดนี้นะครับที่เราอยู่นะฮะก็เป็นจุดไฮไลท์เช็คอินอีกจุดหนึ่งของแพะเมืองผีที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับเพราะว่านอกจากจะเป็นจุดไฮไลท์เช็คอินแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะชมวิวทิวทัศน์ของแพะเมืองผีได้อย่างกว้างไกลเลยนะครับข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นทั้งเสาหินเสาดินที่วางเรียงรายกันอย่างสวยงามครับและนอกจากนั้นเลยถ้ามองไปสุดลูกหูลูกตานะครับก็จะมีวิวทิวทัศน์ของภูเขาที่รายล้อมไปด้วยหมอกขาวๆนะครับสวยงามมากๆอากาศที่นี่ก็เย็นสบายนะครับสูดหายใจได้เต็มปอดเลยเพราะฉะนั้นถ้ามาที่แพะเมืองผีแล้วจุดเช็คอินที่นี่ก็ไม่ควรพลาดเช่นเดียวกันครับ
เมื่อกี้เราก็ได้ไปเยี่ยมชมความสวยงามของธรรมชาติแบบที่เป็นจุดเช็คอินกับทัศนียภาพที่สวยงามแปลกตาของเสาดินกันมาแล้วนะเดี๋ยวต่อไปต่อจะพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับไปสัมผัสความสดชื่นและก็ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติกันครับ
ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ภายในบริเวณของน้ำตกแม่เกิงหลวงนะครับที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติเวียงโกไสนะฮะซึ่งน้ำตกแห่งนี้เนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยเจ็ดชั้นแต่ชั้นแรกหรือชั้นที่หนึ่งที่เราจะไปกันนะครับเป็นชั้นที่สามารถเล่นน้ำได้เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวตามมาเลยฮะ นี่นะครับถ้าสมมุติเราเดินเข้ามาที่บริเวณชั้นหนึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าบริเวณนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะอนุญาตให้ลงเล่นน้ำได้แล้วเขาก็จัดเตรียมที่นั่งแบบนี้ไว้เยอะๆครับแสดงว่าเขาสามารถให้เราอ่ะมานั่งปิกนิกทานอาหารได้นะครับแต่เขาอนุญาตเฉพาะเพียงชั้นหนึ่งนะครับส่วนชั้นอื่นๆเขาไม่อนุญาตนะถ้าอยากมาทานอาหารแล้วก็ลงเล่นน้ำที่นี่ก็จัดเตรียมสถานที่ไว้ให้ด้วยนะครับแต่ที่สำคัญเลยคือต้องช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ เนี่ยครับที่บริเวณชั้นหนึ่งเขาก็จะมีจุดที่เราสามารถมาถ่ายรูปเช็คอินแบบนี้ได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเขาจะมีการสร้างสะพานข้ามบริเวณของน้ำตกแล้วก็มาชมวิวน้ำตกที่ชั้นที่หนึ่งก็ถ่ายรูปเช็คอินได้ด้วยสวยงามมากๆบรรยากาศดีเย็นสบายครับไม่เหนียวตัวเลย บริเวณที่เราจะสามารถชมน้ำตกชั้นที่หนึ่งที่น้ำตรงนี้เนี่ยจะไหลลงมาจากน้ำตกชั้นที่เจ็ดก็ไหลรวมลงมาเลยนะครับตรงนี้จะเห็นได้ว่าน้ำสวยงามนะครับแล้วก็ใสด้วยใสจนเห็นตัวปลาเลยคุณผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรพี่ครับพี่อันนี้คือปลาพันธุ์อะไรอะครับ
ปลาพลวงหิน
อ๋อปลาพลวงหินก็เป็นปลาพลวงหินนะครับเป็นปลาที่เขาอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้วก็เล่นน้ำได้นะครับแต่อย่าอย่ารังแกน้องนะ
เดี๋ยวพี่ต่อไปไหนอะคะ
อ๋อเดี๋ยวพี่จะพาขึ้นไปชมน้ำตกชั้นที่สูงขึ้นก็คือเราจะไปชั้นสี่กันเลย
แต่พอเดินขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็ชวนเราขึ้นมาที่น้ำตกชั้นที่เจ็ดเลยนะครับเพราะว่าไหนๆมาถึงน้ำตกแม่เกิงหลวงแล้วเราก็ต้องขึ้นไปดูชั้นที่สวยที่สุดกันครับ
คุณผู้ชมครับจากตอนแรกนะครับพี่ต่อบอกว่าจะพาคุณผู้ชมเนี่ยขึ้นมาชมน้ำตกแม่เกิงหลวงที่ชั้นที่สี่นะครับแต่ก็ได้พูดคุยกับพี่เจ้าหน้าที่พี่เจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำว่าไหนๆมาแล้วก็ขึ้นมาชมน้ำตกที่ชั้นที่เจ็ดได้เลยเป็นน้ำตกชั้นสูงสุดแล้วก็เป็นต้นน้ำของน้ำตกแม่เกิงหลวงด้วยและไฮไลท์สำคัญเป็นน้ำตกที่สูงด้วยนะครับสูงประมาณยี่สิบห้าเมตรนะฮะถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวที่นี่ก็อยากจะให้ขึ้นมาที่น้ำตกที่ชั้นที่เจ็ดด้วยเพราะเดินทางขึ้นมาจากชั้นที่สี่เพียง สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นเองก็จะได้มาเก็บภาพสวยๆแล้วก็บรรยากาศชิลๆแบบนี้ไปฝากคนที่บ้านได้ชมกันด้วยครับ
น้ำตกแม่เกิงหลวงนะครับเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่สำคัญเป็นแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำยมนะครับซึ่งไหลลงสู่พื้นล่างนะครับของประชาชนขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับลองมาสัมผัสดูครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราไปชื่นชมธรรมชาติที่สวยงามกันที่แพะเมืองผีรวมไปถึงน้ำตกแม่เกิงหลวงมาแล้วนะครับเดี๋ยวต่อจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาสัมผัสธรรมชาติในเชิงวิถีชุมชนด้วยนะครับซึ่งก่อนอื่นเราจะต้องมาที่จุดเช็คอินที่นี่นะครับก็คือการท่องเที่ยวเชิงชุมชนสร้างสรรค์นะครับที่หมู่บ้านปางงุนนั่นเองเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในแล้วเราจะรู้ว่ามีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างครับเดี๋ยวตามต่อมาเลยฮะ สวัสดีครับพี่สินชัยครับ
สวัสดีครับ
คือพอดีผมได้ข่าวว่าที่หมู่บ้านปางงุนเนี่ยครับ
ครับผม
มีการท่องเที่ยวชุมชนเชิงสร้างสรรค์
ก็คือเป็นการท่องเที่ยว ที่มีดึงเอาเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของชุมชนออกมาให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมด้วยครับ ทางร้านหมอนไม้ไออุ่นของเรานะครับ ก็เป็น
ครับ
center เป็นจุดศูนย์กลางให้กับนักท่องเที่ยว แล้วก็ชาวบ้านด้วยนะครับ
อืม ครับ
ชาวบ้านมีผลิตภัณฑ์ก็มาฝากขายที่ร้านได้ แล้วก็ไปร่วมทำกิจกรรมร่วมกับชาวบ้านก็ได้
เช่นที่นี่มีบริการทำเวิร์กช็อปอะไรบ้างครับพี่
เพาะพันธุ์เมล็ดผักอินทรีย์นะครับ แล้วก็กิจกรรมทำแซนด์วิชที่ใช้ผัก
อืม อ๋อมีด้วยใช่ไหมครับ
ผักอินทรีย์ทำด้วย
ก็คือเก็บผักสดๆ แล้วก็ทำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ กิจกรรมมัดย้อมผ้าจากสีไม้ธรรมชาติครับ
สีไม้ธรรมชาติ
ใช่ครับ
ก็คือเป็นสีที่มาจากธรรมชาติเลย
เป็นสีจากไม้ประดู่ ไม้ฝาง
อ๋อ ก็จะได้ทำด้วย
ได้ครับยินดีเลย
โอเค <laughs> ไม่รอช้าดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับพี่ครับครับ
ครับผมเชิญครับเชิญครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องยีนนะครับ คนที่จะมาสอนการทำผ้ามัดย้อมของเราในวันนี้ครับ ดูจากผ้ามัดย้อมทั้งหมดเนี่ยคือสีสันสดใสมากเลย
ค่ะ
เขาใช้สีจากอะไร
ก็คือสีเหลืองที่เราเห็นเนี่ยเป็นสีจากดอกทองอุไรค่ะ
สีเหลืองก็คือมาจากดอกทองอุไรครับ
ดอกทองอุไรค่ะแล้วก็สีออกม่วงๆชมพูเนี้ยเราจะได้จากเปลือกไม้ประดู่แล้วก็ไม้ฝางก็คือ
โดยปกติแล้วธรรมชาติก็สีของเขาก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะสีของเขาเป็นแบบนี้พอเราสกัดน้ำสีออกมาก็จะได้สีที่เข้มข้นขึ้น
อันนี้ก็คือเวิร์กช็อปของการทำเครื่องนุ่มห่มตามวิถีชาวบ้านใช่
ใช่ครับ
นอกจากนี้มันมีเวิร์กช็อปอะไรที่เกี่ยวกับของกินไหมพี่
มีการทำแซนด์วิช
ครับ
จากผักอินทรีย์นะครับ ไปกับน้องแจ็คนะครับ เดี๋ยวให้น้องแจ็คพาไป
อ๋อเดี๋ยวมีน้องแจ็คพาไปไปกันเลยครับพี่
ครับผม ครับ เชิญครับ น้องแจ็ครับเร็ว
ครับอ๋อนี่น้อง
<laughs>
คุณแจ็คเดี๋ยว
ครับผม
เวิร์กช็อปที่เราจะมาทำกันวันนี้คือเวิร์กช็อปอะไรครับ
มีการเพาะเมล็ดผักสลัดอินทรีย์ครับผมแล้วก็มีการตัดผักแล้วก็มาทำแซนด์วิชกันนะครับผม
ครับ อ๋อแสดงว่าชาวบ้านที่นี่ก็ปลูกผักสลัดกันด้วย
ก็เป็นผักอินทรีย์ครับผมเดี๋ยวเจอกับน้องกล้วยนะครับผม
อื ม
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องกล้วยครับ อันนี้ก็คือวิทยากรสาวสวยของเราในวัน
ใช่ครับผม
ค่ะ
นี้สำหรับฐานแรกเลยก็คือการ
เพาะเมล็ดสลัดค่ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถามก่อนครับคุณกล้วยคือปกติเนี่ยชาวบ้านที่นี่เขาจะปลูกตัวสลัดนี้กันเยอะเลยใช่ไหมฮะ
ก็จะมีแค่กลุ่มวิสาหกิจของเรานะคะ ที่ปลูกกันอยู่แล้ว
อืม แล้วเอาไปจำหน่ายไหมหรือว่าทานกันในชุมชนอย่างเดียว
ก็ส่วนมากจะ จำหน่ายค่ะ ทั้งปลีกและส่ง
อื
แล้วก็ถ้ามีนักท่องเที่ยวหรือว่ามีกลุ่มดูงาน
ม อืม
เราก็ใช้ผักสลัดสดๆของเรา
ก็แสดงว่ามาที่นี่ก็มาหามืออาชีพในการปลูกสลัด
ก็วิธีเพาะผักสลัดเลย อันดับแรกเลยนะคะ
ครับ
เราจะใช้ดินมีเดีย
ดินมีเดียแปลว่า
ก็คือดินเพาะ
ดินเพาะ
ดินเพาะค่ะ ก็คือเอาใส่ตะกร้า
ครับ
แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ
อ๋อก็คือดินที่มีปุ๋ย
ค่ะ ดินที่มีปุ๋ยที่
มีอาหารของของของสลัด
มีแร่ธาตุทั้งหมด อันนี้คือเม็ดผักสลัด เม็ดผักสลัดตรงนี้จะเป็นเม็ดผักสลัดอินทรีย์ที่เราสั่งมาจากมหาลัยแม่โจ้เชียงใหม่
เหมือนให้อาหารไก่
ค่ะ <chuckles>
แล้วจากนั้นก็ไปให้ไก่ป่ะ
จากนั้นเราก็
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ห่อกลับบ้านนะฮะ
ห่อกลับบ้านค่ะ <chuckles>
<laughs> เอาดินไปกินเล่นๆเนี่ยไม่ใช่อะเพื่ออะไรครับ
ค่ะใช้ถุงพลาสติก ก็ตอนนี้เราจะทิ้งไว้สองวันนะคะ เพื่อบ่มเพาะให้มันกล้ากล้ามันขึ้นนะคะให้มันงอก
อืม
อัตราการงอกค่ะ
หมายถึงทำแบบนี้ก็คือการควบคุมความชื้นถูกต้องนะฮะอืม
หมายถึงว่า ใช่ค่ะ
เวลาผ่านไปไวมากเลยอ่ะ
ค่ะ
เราเพิ่งโรยเมื่อกี้ผ่านมาสองวันแล้ว
<chuckles> สองวันแล้วนะคะ
ครับ
อันนี้หน้าตาสองวันจะเป็นแบบนี้นะคะ
อืม
ค่ะ แล้วเราก็จะทิ้งไว้อีกห้าวัน
อ๋อ หนึ่งหลุม
หนึ่งหลุมต่อหนึ่ง
ก็ใส่หนึ่งต้น
ต้น ใช่ค่ะ
ใช้มือหยิบเอาเลยหรือเปล่าหรือว่ามีครีม
ใช้ใช้มือหยิบแล้วก็ใช้ไม้เสียบลงไปค่ะ
อ๋อหลังจากเจ็ดวันก็มาเพาะที่นั่น
อ่อน ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วจากนั้นเจ็ดวันนั้นก็มาถึงสภาพนี้
ตรงนี้ตรงนี้ก็อยู่ได้อีกสามสิบวัน
แต่ที่ลงเมล็ด
ค่ะ
วันแรกเลยจนถึงวันเนี้ยที่ได้สภาพแบบเนี้ยกี่วัน
ทั้งหมด สี่สิบห้า วันค่ะ
สี่สิบห้าวัน
น้องจะอยู่ตรงนู้นน่ะ สิบห้า วัน แล้วก็มาอยู่ในแปลงอีก
สิบห้า
สามสิบ วัน
เบาๆเลยนะฮะ
เบาๆเลยค่ะ
ได้เลย
ก็จะได้น้องมาลักษณะนี้
สวยงามมาก
ค่ะ
อ่าเรียบร้อยแล้วสำหรับแซนด์วิชสลัดของเราในวันนี้ที่วิสาหกิจชุมชนนะครับ
ค่ะ
นอกจากที่กิจกรรมที่จะเป็นการเรียนรู้การปลูกผักสลัดแล้วครับยังมีกิจกรรมอื่นอีกไหมฮะ
รับประทานเบรกเสร็จแล้ว เราก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวของหมู่บ้าน ก็จะเป็นอ่างแม่อางค่ะเข้าไปชมวิวนะคะ
อืม
เดี๋ยวก็จะพาไปดูเลยค่ะ
อืมพูดแบบนี้คือคุณกล้วยจะพาเราไป
ค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมค่ะ
ใจดีมากๆเดี๋ยวไปกันเลยครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณจุดชมวิวของม่อนสรอยนะครับ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยเราสามารถที่จะชมพระอาทิตย์ตกได้สวยงามมากๆ ซึ่งไม่แพ้กับจุดชมวิวของอ่างเก็บน้ำแม่อางเลยนะครับ นอกจากที่นี่จะเป็นจุดชมวิวแล้วเขาก็เป็นลานกางเต็นท์ด้วย ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพักกันที่นี่นะฮะ ซึ่งชาวบ้านเขาก็ได้เตรียมเต็นท์อันนี้ไว้ให้เรา
หนุ่มทำอะไรอยู่ครับ
อ้าวพี่ออสสวัสดีครับพี่
<laughs> สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมเช็คเต็นท์นิดนึงเดี๋ยวดึกๆเดี๋ยวมันปลิว
อ๋อ ครับครับ
ครับพี่
ทานข้าวหรือยังครับ
โอ้ยวันนี้ยังเลยครับ ได้แซนด์วิชมานิดหน่อย
เดี๋ยว เรามีร้านครับที่นี่เรามีร้านอาหารอยู่ครับ
เดี๋ยววันนี้ผมต้องฝากท้องกับพี่ออสสักมื้อหนึ่ง
โอ้โหแน่นอนครับไปไปด้วยกัน
ครับครับพี่ออสตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านของพี่ออสใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
เพราะว่าอะไรเดี๋ยววันนี้พี่ออสจะมาโชว์ไข่เค็มสมุนไพรตัวนี้เนี่ยได้ข่าวมาว่าจะเป็นโอท็อปของหมู่บ้านปาง
ที่หน้าร้านครับ ปางงุ้นครับครับ
มันแตกต่างจากไข่เค็มอื่นยังไง
อ่าปกติไข่เค็มเนี่ยเขาจะมีเกลือแค่นั้นเองฮะ
อืม
อ่าเกลือกับน้ำต้มน้ำแล้วเอาดองไข่เค็ม
ครับ
แต่ของเราเป็นไข่เค็มที่เราคิดมาแล้วว่าเราจะได้ทั้งคุณค่าทางอาหารและก็สมุนไพรในตัว
อันนี้ก็คือสมุนไพรทั้งหมดที่จะใส่ลงไป
นะครับ ใช่ครับใช่ครับเยอะเลยครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาชิมกันดู
อ่า
อร่อยมันๆครับ มันไม่เค็มจนเกินไปครับ
ครับมัน แล้วมีกลิ่นสมุนไพร มีความรู้สึกไงฮะ
ใช่ มีกลิ่นสมุนไพรครับ
ครับเพราะว่าไอ้ไข่เนี่ยเขามีสารอาหารแต่ไอ้โปรตีนวิตามินสูงอยู่แล้วครับ
อืม
ครับวิตามินในในไข่แดงเยอะมาก
ก็คือไข่เค็มตัวนี้เนี่ยก็สามารถนำไปปรุงอาหารต่างๆได้
ได้ครับ
ได้เลยไม่ว่าจะเป็นยำไข่เค็มนู่นนั่นนี่
เอ่อไข่ละวาก็ได้ครับแล้วก็ตั้งน้ำอุ่นๆแล้วก็แกะลงไปเลยครับน้ำไข่ละวา
อืม โอเคอันนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปตัวใหม่ของหมู่บ้านปางงุ้น
หมุนครับครับครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ออสมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
เมืองแพร่มีเสน่ห์มากกว่าที่คิดอีกนะครับ สิ่งสวยงามต่างๆ ที่มีคุณค่ายังคงถูกอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือธรรมชาติก็ตาม เพราะผู้คนที่นี่ให้ความสำคัญ ให้การดูแลทนุถนอมไว้ พวกเราเลยได้มีสถานที่สวยๆ อากาศที่บริสุทธิ์ รวมถึงได้สัมผัสวิถีชีวิตร่วมกับธรรมชาติแบบนี้ มาสูดอากาศดีๆ และชมวิวสวยๆ กันที่เมืองแพร่นะครับ